รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
โต๊ะแชร์มหาชน
รายการเพลงมันจะอยู่ดึกๆตลอดเวลา
ดึกๆหมดเลย
มันมีแฟนเพลงมาบอกว่าพี่ตอนหนูเด็กๆเนี่ยนะหนูโดนแม่ตีตลอดเลยเพราะแอบตื่นขึ้นมาดูแอบย่องขึ้นมาดูมิวสิกวิดีโอ
วิโอนี่ไง
เวลาเราได้จดหมายมาคุณแม่นุกเขาจะบอกว่าไม่ได้ต้องตอบทุกฉบับ
แม่หนู
น้ำตาจะไหล
แล้วของอ้อนของอ้อนจะแปลกกว่าคนอื่นเพราะอ้อนไม่ได้อยู่ค่ายดัง แล้วก็ค่อนข้างจะลำบากกว่าคนอื่นเยอะ
ตอนทัวร์คอนเสิร์ตเป็นไงกันบ้าง
เออผมอยากรู้ว่าตอนคุณทัวร์คอนเสิร์ตกันน่ะในยุคนั้นน่ะมันเป็นยังไง
นี่เลยพี่ชายคนโต
รุ่นผมพี่ ไปเล่นอีสานเป็นแบบหนึ่งครับ ไปเล่นใต้เป็นแบบหนึ่ง
ใช่ใช่ใช่
ไปเล่นภาคเหนือเนี่ยตอนนั้นเนี่ยบอยสเก๊าท์แบบว่า กำลังพีคนะฮะไปเล่นที่ฝางงานประจำปีฝาง มองไปเนี่ยสุดลูกหูลูกตาเลยนะคนนะนั่งรอดูคอนเสิร์ตอยู่ ปุ๊บขึ้นเพลงลำเพลงแดงอยู่แล้วขึ้นยังไงเนี่ยบึมเฮฮะ ร้องไปครึ่งเพลงกันนั่งดูกันแบบ นั่งดูอ่ะคือมันบ่งบอกถึงว่าวัฒนธรรมของเขา
เป็นยังไง
เขายังเป็นอย่างนั้นอยู่ครับถึงเขาจะชอบถึงเขาจะสนุกยังไงเขาจะไม่ลุกมาเต้นไม่เหมือนอีสาน
ใช่
อีสานนี่ถึงตัวเลยอีสานถึงตัวถึงได้หยิกได้หยิกเลย
ใช่ใช่
ใช่เขาจะชอบหยิกชอบข่วน
ใช่ครับ
ภาคเหนือจะเป็น
จับ จริงจริงนะ
อันนี้เรื่องจริงใช่ไหมฮะ
จริงเขาหมั่นเขี้ยวมันไม่รู้เขาชอบบีบ
พี่โน่จริงๆฮะถ้าจับได้จับเลยครับจับเลยครับทางใต้ก็จะเป็นอีกแบบนึงแบบว่าคือจะจริงใจจับมือหน้าเวทีนี่แบบว่าวิญญาณก็จะออกจากตาเลยครับอยากอยากจับมือเรา
คืออย่างเงี้ยไอ้คนดูแล้วนั่งเขาชอบจบเพลงแล้วก็ตบมือเนี่ยระยองจันทบุรีตราดเนี่ยเคยร้องร้องเป็นลมเลยดีกว่า ที่พวกคนไม่ชอบ
คือบางทีที่มันเป็นแบบเทศกาลเบียร์สดหรืออะไรอ่ะเขาจะนั่งกินเขาจะอะไร
ไม่สนใจเราเลย
ใช่ถูกต้อง
แค่เป็น ambience
ไม่ในฐานะคนเล่นคอนเสิร์ตอย่างเราเราต้องการเอฟเฟกต์กลับมา
ใช่เขาเขาควรจะแบบ
เราต้องเราเล่นไปมันต้องได้อะไรกลับมา
ไม่มี
ลอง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 ขอเสียงหน่อยเออเป็นลมดีกว่าเป็นลมดีกว่า
แต่แต่ของพี่ที่ของที่เจอหนักกว่าอีกนะ
เออ
นั่งขบวนแห่ไปใช่ไหมฮะ แล้วเสร็จปุ๊บเขาจะมีรถเก๋งมีมอเตอร์ไซค์ไปอ่ะเป็นกลุ่มของกระเทยอ่ะแล้วเขาก็ไปแบบไปดักรอหน้าปากซอยแบบหน้าสี่แยกเลยอ่ะแล้วก็ ห้าคนนี้ถกขึ้นมาหมดเลย ไอ้เต๋าบอกว่าไอ้ดีมาถูกทางแล้ว ไอ้พี่มาถูกทางแล้ว ก็ก็ก็ได้ได้ได้ความแบบ เออแปลกใหม่ดีอะไรเงี้ย
ผู้ชายจะเจออะไรแบบนี้เยอะถูกไหม
ของผมก็น่าจะเป็นเรื่องของอย่างที่บอกว่าเวลาทัวร์คอนเสิร์ตบาซูก็จะไปตามต่างจังหวัดงานกาชาดอะไรเงี้ยเรื่องของสภาพเวทีครับเพราะว่าเราเป็นศิลปินเต้นเนาะเวลาไปถึงอันดับแรกก็ต้องเช็คเรื่องเวทีก่อนเวลาต่างจังหวัดอะเวทีหมอลำเวทีลูกทุ่ง
เราต้องขึ้นไปแจมเขา
เวทีไม้กระดาน
จะเป็นไม้กระดานแบบเต้นทีก็กระโดดแล้วก็มันจะมีเสี้ยนนะครับแล้วเราต้องลงไปท่าล่างอะต้องไปเต้นล่างแล้วเต้นเต้นอยู่ปุ๊บ คันคันก้นเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยคือเสี้ยนแทงเข้าไปในก้นอะไรอย่างเงี้ย เต้นเต้นอยู่กระโดดกระโดดเฮ้เฮ้บุ๊บลงไปเลย ผมเหลือตัวแค่นี้ เฮ้ยดึงด้วยพี่โจอี้ดึงด้วย ดึงกันอะไรอย่างเงี้ย
เวทีเมื่อก่อนเสี่ยงมากเลยนะ
ใช่
แค่ฝนตกแม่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 ถือไม้ ถือไม้จับแล้วไฟ
แล้วก็
ไม่ตายก็บุญแล้ว
จำได้ว่าแบบว่ามีอยู่คอนเสิร์ตหนึ่งที่แบบว่าเราไปเล่นกันใช่ไหมแล้วคนเยอะมากคือแบบว่ามองไปสุดสายตาก็ใช่สุรินทร์แต่เผอิญว่าวันนั้นฝนตกร้องร้องอยู่กลางคอนเสิร์ตแล้วฝนตกคนมันก็ไม่อยากกลับคนก็แบบเอาอีกเอาอีกมองหน้ากันกับผู้จัดการ เล่นต่อเล่นต่อเล่นต่อผู้จัดการเอาไอเอาถุงพลาสติกมาคุมไมค์แล้วก็เอาพลาสติกมาคุมมอนิเตอร์เล่นเล่นไปก็ไฟจะดูดไหมว่า
สักพักเขาจะเอาถุงพลาสติกมาครอบเดบี้เรา
โอ้แต่พี่โดนไฟดูดบนเวทีบ่อยมากเลย
เหมือนกัน
คือคือบ่อยมากบ่อยจนแบบชินอ่าจน
แต่มันไม่แรงใช่ไหมมันไม่ถึงขั้นชัก
ตายได้
ถ้าตายถ้าโดนจับจับมันมันมาจริงๆอะโดนนี่มันแบบนิดหน่อยแล้วเราสะดุ้งก่อนแล้วเราก็แบบพยายามระวังตัวแล้วบางทีดูดปากเงี้ย เคยไหม
ดูดปาก
ดูดปากเอาไม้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 ไม่ใช่ผู้หญิง ไม้นี่ อุ้ย
โอ้มันก็จะช็อตช็อตริมฝีปาก
ใช่
เคยมีอยู่ทีนึงมีใครเคยเจอบ้างไฟดับ
อ๋อบอย
แล้วไฟดับแล้วทำไงฮะ
ออนก็ซัดสดเลย
ไม่ต้องมีไมค์
ไม่ต้องมีไมค์
อะคาเพลล่า
แล้วตอนแรกอ่ะพอพอมันดับปุ๊บปุ๊บเนี่ยทุกอย่างมันคือมันเงียบหมดแล้วทุกคนก็เออคือเสียงคนคุยเยอะอ่ะโอ้ ออนก็ตัดสินใจ อย่างเงี้ย เขาเงียบ
แล้วพี่ก็ร้องสดให้เขาฟัง
ร้องก็ร้องสด
โคตรสูง
สวยเลย
ไม่หรอกไม่ใช่ชั่วโมงนั้นน่ะเรารู้นิสัยนักร้องเราก็เคยเป็นนักร้องอยากกลับแล้ว ร้องร้องจบจะได้รับเงิน คุณจะได้รับเงินใช่เปล่าใช่เปล่า
ผมเคยเจอจลาจลนะพี่ ผมเคยเจอจลาจลนะครับ
ตีกันนะเหรอ
ไม่ตีพี่ เด็กเสเพ
อ่า
ไปถึงเป็นงานชักพระสุราษฎร์ธานีครับเป็นงานใหญ่ฮะเป็นสนามกีฬาสนามหนึ่งอะ ตั้งเหล็กเป็นวิกฮะประมาณ สามสิบสี่สิบ คนหน้าเวทีผมแบบเฮ้ยไม่เป็นเนี้ย พอร้องไปเท่านั้นครับครึ่งเพลงพังรั้วมาจากไหนไม่รู้แบบ บึบเต็มสนามครับแล้วขึ้นมาบนเวที ครึ่งหนึ่งอะเวทีจะพัง ตำรวจสหเดินหนีเดินหนีแล้ว
ไม่ไหวแล้วคุมไม่อยู่แล้ว
ได้ผู้จัดการส่วนตัวกระชากขึ้นรถ เกือบแย่ เพราะว่าแบบว่า
เขามาลื้อเวทีเลย
ครับเวทีแบบเอ็นแล้วจะพังแล้ว
ของคนอื่นเนี่ยอาจจะไม่ระทึกเท่านุกนะคะเพราะว่านุกได้โชคดีได้มีโอกาสออกคอนเสิร์ตกับพี่เต๋าสมชาย ก็ได้ไปสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ ก็ไปถึงปุ๊บคนก็เบียดกันเป็นสายน้ำเลยค่ะซ้ายทีขวาทีสักพักพอเขาเบียดกันเยอะๆค่ะเขาก็เริ่มปาของฝั่งนี้ก็ปาขวดพลาสติกลอยมาข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นรองเท้าแตะลอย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 ข้ามมาลอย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 ข้ามมาอยู่อย่างเงี้ยค่ะหนูก็ออกไปกับพี่เต๋ากำลังต่างคนเข้าใจ เดินมาจับมือกันตรงกลาง ทันใดนั้นก็มีรองเท้าแตะค่ะลอยมาตกอยู่ที่หน้าสมชายเข็มกัด คิดว่าสมชายเข็มกัดจะยอมนะคะ หยิบรองเท้าแตะขึ้นมาไม่ขว้างค่ะ ของใคร
โต๊ะแชร์มหาชน โต๊ะแชร์มหาชน
หยิบรองเท้าแตะขึ้นมาไม่ขว้างค่ะ ของใคร
โอ้ยแล้วร้องเพลงอยู่
ใช่ค่ะดนตรีต้องหยุดค่ะทุกอย่างต้องหยุดถ้าหาไม่เจอว่าของใคร
ไม่ร้อง
จะไม่ร้อง
ครับ
หนูนะพี่ค่อยๆถอย ไกลที่สุดเผื่อเขายิงขึ้นมาเนี่ยไม่พลาดโดนหนูแน่นอน
โดนพี่เต๋าคนเดียว
แต่วันนั้นต้องบอกว่าสมชายเข็มกัดเก่งมากคือเขาสามารถพูดให้แบบว่าเจ้าของรองเท้าแตะเนี่ยโชว์ตัวขึ้นมาแล้วก็ขอโทษกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเล่นต่อ
เข้าใจ
แต่วันนั้นคอนเสิร์ตนุกทั้งคอนเสิร์ตนุกไม่เคยใกล้พี่เต๋าอีกเลยค่ะนุกไม่เคยใกล้พี่เต๋าอีกเลยค่ะ
เราไม่รู้นะใช่ไหม
เผื่อมันจะโป้งป้าขึ้นมายังไงมันไม่พลาดโดนหนูแน่นอนเวลาเขาเดินเข้ามาจะมาสวีทหนูก็เดินถอยไป
แต่เหตุการณ์มีเรื่องเนี่ยทุกคนต้องเจอนะเพราะว่าต่างจังหวัดจะตีกันบ่อยเหมือนเป็นธรรมเนียมเลยครับ
ตี
คือเด็กสมัยเด็กสมัยเนี้ยจะชินกับแบบว่างานอีเวนต์อยู่ในกรุงเทพใช่ไหมคะแต่รุ่นเราเนี่ยคือแบบว่านอนโรงแรมจิ้งหรีดก็นอนไปแล้วนอนม่านรูดก็นอนมาแล้วม่านรูดเนี่ยม่านรูดเนี่ยต้องเจอทุกคน เพราะว่า
คือมันไม่มีที่นอนแล้วมันก็บังคับแล้วแล้วแต่ผู้จัดด้วยจับเราไปนอนตรงไหน
ไปต่างจังหวัดแล้วเขาแบบอาจจะแบบว่าโอเคมันไม่ได้มีแบบว่าโรงแรม option เยอะขนาดนั้นก็ไปนอนโรงแรมม่านรูดเราเคยจำได้ว่ามีอยู่รอบหนึ่งเอ่อมันก็มีฝรั่งผลักใช่ไหมคะมีหนูก็แบบ จะเดินไปห้องพี่ปั้นกับพี่โจไปคุยเรื่องสคริปต์อย่างเงี้ยค่ะ เดิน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 อยู่ฝรั่งเดินออกมาลากเลยจ้า ลากเข้าห้อง ลากเข้าห้องไปเลยแล้วก็แบบ หนูก็พูดภาษาอังกฤษใส่ใช่ไหมคะหนูแบบว่าเออ sorry like I'm I'm here in a concert แล้วเขาแบบว่าอ๋อโอเคขอโทษขอโพยไปแต่เสร็จเพื่อนนายเดินออกมาจากห้องน้ำนุ่งผ้าเช็ดตัว เดินออกมา ตีก้น
เพราะว่าเราไปพักม่านรูดไง
เข้าใจเข้าใจ
อย่างนั้นนะครับ
สภาพตรงนั้นเขาคงไม่ได้คิดหรอกนะว่าจะต้อง Hello how are you ไม่ใช่
แล้วเพื่อนเขาก็แบบว่าแบบรู้ว่าโอเคเราเราแบบว่ามาเล่นคอนเสิร์ตมาแบบปฏิบัติหน้าที่ร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าโอ้ขอโทษ I'm so sorry for my friend แล้วก็อธิบายให้แบบเพื่อนฟังอย่างเงี้ยเพื่อนเขาก็ขอโทษ
ฟังแล้วเหมือนย้อนวันวานไปในยุค เก้าสิบ จริง ๆ เลยนะครับ แต่ละเรื่องราวคลาสสิกสุดๆ วันนี้มีอีกหนึ่งศิลปินรุ่นเก่า ดีว่าของเมืองไทย มาร่วมแชร์เคล็ดลับดีๆกับเรากันด้วยครับ
ปีนี้อายุ ห้าสิบห้า แล้วค่ะ แต่งหน้าทุกวันร้องเพลงทุกคืนมา สามสิบ กว่าปีแล้วคุณ หน้าไม่แก่ไม่รู้จะพูดว่ายังไงแล้วนะคะเวลามันมามาอย่างนี้เลยคุณ ริ้วรอยต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นนี่หน้าผากเส้นหน้าผากมันเป็นริ้วๆๆๆนี่ตีนกาใต้ตาล่องแก้มที่ทำให้หน้าแก่มากๆ แล้วยิ่งผิวคนจีนหูชัดชัดซะยิ่งกว่านะคะ วันหนึ่งไปเจอเพื่อนคนหนึ่งเราก็ทักเพื่อนว่าทำไมหน้าพี่แบบเต่งๆใสๆเขาบอกว่าใช้ครีมนี้ ไตรลาจีน่ากระปุกแดงๆที่นีโน่เป็นพรีเซนเตอร์ ลองสิคะคุณ ครั้งแรกที่ได้ปะกันนะคะคุณเซรั่มตัวนี้นะคะไตรลาจีน่าเนื้อครีมเข้มข้นไม่เหนียวเหนอะหนะแล้วก็ซึมง่ายนะคะช่วงแรกที่ใช้นะคะไอ้ที่เขาว่าหน้านุ่มชุ่มชื้นอุ้ยมันเป็นอย่างนี้นี่เองนะคิดว่า ฉันไม่ทำอะไรอยู่วะทำไมฉันเพิ่งตัดสินใจใช้ เพราะว่าเราเป็นคนที่ไม่เชื่อเรื่องคนมาขายของทอกทอกทอกตามรายการเขาจ้างมาพูดแต่พอได้ลองตัวนี้ไอ้ความคิดมันเปลี่ยนไปเลยเพราะของเขาดีจริงๆค่ะคุณใช้มาสักระยะหนึ่งนะคะริ้วรอยเล็กๆนะคะตามใต้ตาล่องแก้มตีนกาหน้าผากต่างๆมันก็แลดูเบาลงหน้ามันก็ดูใสแล้วที่สำคัญไม่แพ้เลยโปรที่เอามาให้วันนี้นะคะแม่กล้าพูดตรงนี้เลยว่าโปรของแม่คือโปรที่ดีที่สุดของไตรลาจีน่าเงินไม่มีนะคะเงินเดือนยังไม่ออกไม่ใช่ปัญหาค่ะโทรมาที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดหรือ ไลน์ แอดไตรลาจีน่าวันนี้แม่ให้สองร้อยสายนะคะโปรดีๆอย่างนี้นี่นะคะซื้อหนึ่งกระปุกใหญ่แถมอีกหนึ่งกระปุกใหญ่นะคะแถมขนาดพกพาอีกสามกระปุกเล็กนะคะแล้วยังแถมนี้เลยจ้ากระเป๋าผ้าร่มนะคะหกชิ้นปกติ แปดพันแปดร้อย บาทเหลือเพียงแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทใช้ได้นานสามเดือนตกวันละสามสิบห้าบาทเบาๆค่ะ
โอ้ยดีจังเลย
รู้กันอยู่แล้วว่าเจนนิเฟอร์คิมเนี่ยของไม่ดีไม่ใช้ถ้ามันไม่โอเคไม่มาพูดให้เสียชื่อ
สายหมดแล้วขอเพิ่มได้ไหมสองร้อยสายมันไปเร็วมาก
ฮะ เพิ่มไปเบาๆสองร้อยสายโทรมาที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดหรือ ไลน์ แอดไตรลาจีน่านะคะซื้อหนึ่งกระปุกใหญ่แถมอีกหนึ่งกระปุกใหญ่แถมขนาดพกพาอีกสามกระเป๋าผ้าร่มอีกหนึ่งนะคะหกชิ้นนี้เหลือเพียงแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทจะบอกว่าไม่ใช่แค่เจนนิเฟอร์คิมใช้นะคะพี่หมูนะคะปานธนพรนะคะเชฟป้อมปุ้ยพี่มนต์วันนะคะนีโน่นะคะพี่แซมยุรนันท์และพรีเซนเตอร์ทุกคนของเรานะคะถ้าไม่ใช้จริงเขาจะไม่ให้ออกมาพูดนี่คือกฎเหล็กของที่นี่เลยค่ะตอนนี้เหลือไม่น่าจะถึงหนึ่งร้อยสายแล้วนะคะโทรมาเลยค่ะที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดหรือ ไลน์ แอดไตรลาจีน่าหนึ่งกระปุกใหญ่แถมอีกหนึ่งกระปุกใหญ่แถมขนาดพกพาอีกสามกระปุกเล็กแถมฟรีกระเป๋าผ้าร่มอีกหกชิ้นนะคะปกติ แปดพันแปดร้อย บาทเหลือเพียงแค่ส พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ส่งฟรีรูดการ์ดได้นะคะ ของถึงมือแล้วค่อยจ่ายก็ได้ค่ะที่ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด ค่ะ เชื่อแม่ว่าหาโปรดีกว่านี้ไม่มีอีกแล้วต้องเจนนิเฟอร์คิมคนเดียวที่จะให้แบบนี้ได้นะคะ ต้องจองค่ะ จองเท่านั้นค่ะที่ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด ค่ะ
วันนี้ต้องขอบคุณนะครับเจ๊คิมของเราเจนนิเฟอร์คิมมากๆครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
โต๊ะแชร์มหาชน โต๊ะแชร์มหาชน
แล้วเรื่องที่บอกว่าเดบบี้เกือบไม่ได้เป็นนักร้องด้วยเนี่ยมันเรื่องอะไรครับ
อ๋อตอนนั้นตอนเข้าวงการใหม่ๆอายุสิบหกค่ะ
ครับ
ก็คือเขาอ่ะหาผู้หญิงวงบาซูอยู่ ปกติเวลาที่เราเข้าค่ายใหญ่ๆอย่างเช่น อาร์ เอส หรือแกรมมี่ก็ตามใช่ไหมคะสมัยนั้นเนี่ยต้องมีการ train จะต้องมีการ train ก็คือต้องเข้ามาฝึกร้องฝึกเต้นก่อน หนึ่งปีสองปีสามปีสี่ปีหรืออะไรก็ว่าไปถ้าไม่งั้นก็โดนดองใครโดนดองดองสั้นหรือโดนดองนานก็แล้วแต่ใช่ไหมคะแต่ของหนูนี่คือพอเข้าไปปุ๊บ ได้ร้องเลยได้เป็นนักร้องเลยเราก็ดีใจแบบว่าโอเคแบบเราแบบว่าไม่ต้องนั่งรอนะเราสามารถที่แบบว่าเข้าไปเราทำงานได้เลยเพิ่นว่าสองพี่สองคนนี้เขาเป็นนักร้องมืออาชีพกันมาก่อนทั้งพี่โจทั้งพี่ปั้นก็คือร้องกลางคืนกันมาก่อนก็ชินกับการแบบเข้าห้องอัดร้องเพลงอะไรแล้วเป็นนักเรียนค่ะตอนนั้นอยู่แบบเกรดสิบประมาณแบบมสี่ได้มั้งคะพอเข้าห้องอัดไปปุ๊บช็อกใหม่ ไม่ร้องเพลงร้องไห้
อ๋อเห็นเห็น pressure ใช่ไหม
พอ pressure แล้วแบบร้องไม่ได้เลยคือร้องไม่ได้เลยคือแบบว่าตัวเก่งช็อกไปหมดพี่เขาก็พยายามเจาะทีละไม่ไม่ได้เจาะทีละประโยคถ้าเจาะทีละคำด้วยนะก็ร้องไม่ได้พี่โปรดิวเซอร์บอกถ้างั้นเชิญน้องกลับบ้านไปก่อนละกันนะคะ แล้วก็เหมือนแบบเขาก็ปรึกษากันก็ดูเหมือนจะไม่เอาเราแหละคิดว่าไม่แบบไม่ไม่น่าจะรอดเงี้ย สองอาทิตย์ผ่านไปเราก็กลับบ้านไปนอนร้องไห้เลยนะคะเพราะคิดว่าอุ้ยมันแบบมันหลุดไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาคงเปลี่ยนคนไปแล้วเฮียบอก ทำให้มันร้องให้ได้ จะเอาคนนี้
เออ
เต้นได้ด้วย
ตอนนั้นเฮียไหนเฮียฮอหรือเฮียอะไร
เฮียฮอค่ะเฮียฮอก็ต้องขอบพระคุณเฮียฮอค่ะเพราะถ้าไม่มีเฮียฮอก็จะไม่มีหนูในวันนี้นะคะ
อ๋อแล้วแล้วเฮียทำยังไงให้ให้ร้องให้ได้อะมันมัน
เฮียบอกเฮียเฮียบอกพี่โปรดิวเซอร์ไปทำให้มันร้องให้ได้ไม่รู้ทำยังไงอะแต่ว่าพี่เขาก็แบบ ใจเย็นเขาก็บอกว่าโอเคค่อยๆไปกับเราทีละ step พอเราร้องเพลงแรกผ่านไปแล้วเพลงที่สองเพลงที่สามเพลงที่สี่มันก็จะแบบ รู้สึก relax ขึ้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะคนอื่นเข้าห้องอัดแบบพี่โจใช่ไหมเข้าไปแบบตุ้ยตุ้ยตุ้ยแป๊บเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะสองชั่วโมงเสร็จของหนูนี่แบบ
วัน
อยู่เป็นวัน
ก็เวลากลับมาผมไปห้องอัดพร้อมกันกลับมาถึงบ้านอาบน้ำแปรงฟันดูหนังไปประมาณเรื่องหนึ่งแล้วโทรกลับเดบี้ถึงบ้านยังยังอยู่ห้องอัดอยู่เลยยังอยู่ห้องอัดอยู่เลย
ยังไม่เสร็จพี่
วันหนึ่งใช้เวลาประมาณวัน
โอ้โหนี่กว่าจะได้มา
ก็นี่ครับมันคืออนาล็อกครับทุกอย่างซ่อมไม่ได้ฮะ
ไม่แล้วพี่เคยเจอป่ะเพราะว่าอ่ะอย่างหนูทำงานกับ produce สมัยนี้ใช่ไหมคะผ่านแล้วพี่ผ่านแล้วผ่านแล้ว
edit ได้ไง
น้องพี่ยังแบบพี่ยังแบบคิดว่ามันยังไม่ดีเลยไม่เป็นไรผมจัดให้
เขามี magic
อ่ะเขามี magic ของเขาแต่ถ้าหากว่าเป็นโปรดิวเซอร์รุ่นก่อนพวกเราคงจะเจอกันมาหมดแล้วดีมากน้องดีมากแบบนี้เลยพี่ขออีกสามรอบพี่ขออีกสามรอบ
ขออีกขออีก
มันซ่อมไม่ได้ฮะหลุดวันนี้ร้องไม่เสร็จจะมาร้องซ่อมพรุ่งนี้ไม่ได้
อ่านี่อ่ะมาเล่ากันเรื่องประสบการณ์ในห้องอัดอย่างเงี้ยสนุกเออลองเล่าให้ฟังเพราะเมื่อก่อนมันเป็นเนี่ยรุ่นนี้อนาล็อกหมด
จะบอกว่าของอ้อนเนี่ยโหดสุดน่าจะโหดที่สุดละเพราะว่าด้วยความที่ค่ายเล็ก ไม่ได้มีแบบห้องอัด backup อะไรขนาดนั้นค่าใช้จ่ายจะต้องจบ
อ๋อต้องร้องให้ได้
วันเดียวสิบเพลงเลย ร้องสิบเลยค่ะ และเพลงหนึ่งอ้อนร้องสามรอบก็คือจบเพลงละสามเพลงละสามเพลงละสามอย่างนี้เลย แต่จะบอกว่าที่ไม่เหมือนคนอื่นเพราะว่าอ้อนซ้อมมาปีหนึ่งแล้ว
อ๋อเราคุ้นอยู่กับเพลงเราแล้ว
ใช่แล้วหนูเป็นหนูหนูประเภทที่แบบพอเข้าไปปุ๊บโปรดิวเซอร์แล้วทุกคนบอกว่าขอให้น้อยที่สุดเลย ก็คือคืนสองคืนต้องเสร็จจะได้ไม่เสียตังค์เยอะ
อ่า
ชัดเจน
ชัดเจนดี
เจ็ดชั่วโมงแปดชั่วโมงเป็นเรื่องปกติมากเลยผมเนี่ย
ของเฮีย
ใช่ ทั้งคืนน่ะมาตั้งแต่สามทุ่ม
ใช่เมื่อก่อนจะร้องนี่เลยนะร้องกว่าจะเสร็จดึกมาบ่ายกว่าจะร้องได้เสร็จสามสี่ทุ่มมีวันหนึ่งร้องแบบร้องไปได้สามเพลงเป็นหนเดียวในชีวิตที่สามารถร้องเพลงสามเพลงเสร็จอัดสามเพลงได้เจอพี่พรศักดิ์ เป็นยังไงบอกโอ้วันนี้ โก้ไงหกชั่วโมงได้ไปสามเพลงครับพี่โอ้เก่ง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 แล้วพี่นะครับเรียบร้อยยังเรียบร้อยแล้ว ร้องไปเท่าไหร่สองอัลบั้มสองอัลบั้ม เขาวันเดียวสองอัลบั้มแป๊บเดียวเองเขาร้อง
พี่นีโน่กี่ชั่วโมงครับ
หนึ่งเพลง
หนึ่งเพลงกันนะบางวันยังไม่ได้เลยเพลงนึงอ่ะแล้วกำลังใจมันจะหมดเพราะว่าเราไม่เคยเข้าห้องอัดใช่ไหมเคยร้องเล่นตามผับกับเพื่อนกับอะไรอย่างเงี้ยตอนพี่แต้มเอาไปร้องก็ไปเจอพี่ตุ่นพี่ตุ่นเป็นโปรดิวเซอร์พลเทพสุวรรณบุญแล้วอยู่ในห้องอัดตื่นเต้นมากเข้าห้องอัดหนแรกเฮ้ยอะไรบ้างวะต้องทำไงบ้าง
ครับ
แล้วพี่แต้มเขาก็นั่งฟัง control อยู่เงี้ย พี่ตุ่นเขา
ผมเครียด
แล้วพอร้องร้องร้องแล้วเขาก็ทำอย่างเงี้ย
ไม่ได้
โอ้โหไอ้ยิ่งไปใหญ่เลยกูไม่กลับเลยอ่ะ
เลยครับ
กูไม่กลับเลยโอ้ยอัลบั้มทำเป็นเดือน
โอ้โหสมัยก่อนกว่าจะอัดได้แต่ละเพลงใช้เวลานานเอาเรื่องเลยนะครับแต่เรื่องราวสนุกๆของยุค เก้าสิบ ยังมีอีกเพียบพรุ่งนี้มาเจอกันเวลาดีเวลาเดิมนะครับ
แหกกฎบริษัทแอบคบแฟนจนแม่โทรไปร้องไห้ขอให้เลิก
โอ้โห
ในยุคนั้นนี่ห้ามมี
เออยุคนั้น
ห้ามมีแฟน
จริงเลยครับ
เรื่องนี้นะคะไม่ใช่นุกแน่นอน
นะ ไปของใครล่ะไปของใคร
ดูหน้าสิคะไม่ใช่
แน่นอนต้องคนนี้แน่นอน
คนนี้
รู้สึกว่าแบบ story นี้มันแบบว่าเออคุ้นๆ เคยเกิดขึ้นกับศิลปินหญิงหลายคนในค่ายแต่ไม่เคยเกิดขึ้นกับเรานะ
ผมว่าก็น่าจะเป็นผู้หญิงนะเพราะว่าผู้ชายนี่คงจะห้ามห้ามได้แหละแต่เราก็คงจะแอบแอบอะไรอย่างเงี้ย
นั่นเรานั่นเรา
แต่ว่า
ถ้าเป็นพี่ตะที่อยู่ข้างๆอ่ะหนาวเลยนะ
เนี่ยตะ
แม่ร้องไห้